บทที่ 525 ทำคะแนน2เท่าใช่ไหม ฉันบอกไปแล้วว่าสิ่งเหล่านี้จะถูกโยนทิ้งไป คินเฟงอดไม่ได้ที่จะบ่น หลัวฟูวางคังบนมือครุ่นคิดสักครู่จากนั้นแสดงสีหน้าสำนึกรู้อย่างกระทันหัน ปรบมือเบาๆแล้วพูดว่า เป็นเช่นนี้หรือไม่ดูเหมือนว่าสัตว์ประหลาดจะสัมผัสได้ถึงรูปร่างหน้าตาของเราแล้ว ดังนั้นมันจึงมาถึงเราจะเรียกคลื่นที่ทำลายยาทั้งหมดที่ฉันใช้ต่อสู้ เมื่อเห็นคำอธิบายที่จริงจังของลูโอฟูฉินเฟิงกอดไม่ได้ที่จะบ่นอย่างบ้าคลั่ง เฮ้มีเหตุผลอะไรที่ต้องอธิบายอย่างใคร่ครวญขนาดนี้ จะดีกว่าไหมถ้าจะเลิกยาเร็วขึ้นฉันไม่ได้คาดหวังว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งขนาดนี้ มันมาถึงจุดนี้แล้วดูเหมือนว่าฉันจะประมาท ในสายตาของโรฟเขายังแสดงให้เห็นถึงการยอมรับศัตรูที่เขาไม่เคยพบเจอมาก่อน ฉินเฟิงรู้สึกว่าหัวใจของเขาแทบจะบ้าและตะโกนว่าช่างเป็นเส้นด้ายขนสัตว์จริงๆ มันเป็นเพียงคลื่นที่พัดเอาสิ่งนั้นออกไป ทำไมคุณถึงบอกว่าอีกฝ่ายเรียกมันมาเป็นพิเศษ อัญญประกาศคู่ แต่ไม่ต้องกังวลมันจะไม่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ลูโอฟูยกนิ้วให้คินเฟิง ฉินเฟิงไม่รู้ว่าจะตอบเขาอย่างไรชั่วขณะหนึ่ง และตอนนี้ความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขาก็ใช้ในการบ่น ในเวลานี้โรฟอหยิบขวดยาออกมาอีกขวดอย่างมั่นใจ ฉินเฟิงรู้สึกหนาวสั่นที่หลังและจ้องมองไปที่ยา เดี๋ยวก่อนคุณกำลังทำอะไรอยู่ ลูโอฟูพูดกับคินเฟิงอย่างภาคภูมิใจมากขึ้นว่า จริงๆแล้วฉันมีวงแหวนอวกาศด้วยวิธีนี้ไม่ว่าจะใส่ยาลงในวงแหวนอวกาศได้มากแค่ไหน ฉันก็ยังไม่รู้ว่าจะจัดการกับเขาอย่างไร กังวลใจฉันจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน เฮ้ไม่เป็นไรจริงๆเหรอที่คุณจะถอดแหวนแบบนี้ออกมา คุณไม่ต้องกังวลกับคลื่นที่ซัดหายไปเหรอ คินเฟงจ้องไปที่แหวนในมือของลูโอฟูด้วยสายตาที่แน่วแน่ โรฟอพึงพอใจและดูเหมือนจะมีความบ้าคลั่งเล็กน้อยในดวงตาของเขา และเขาพูดว่า ฉันเกรงว่าทักษะของผู้ชายคนนั้นสามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียว ดังนั้นฉันจึงไม่ต้องกังวลกับเขาเลย และฉันก็เสริมด้วยแก้ไขเวทมนต์ให้กับแหวนวงนี้ ดังนั้นมันจึงไม่ถูกกวาดล้างออกไปอย่างแน่นอน เมื่อก่อนที่เขาจะพูดจบก็มีสเปรย์อีกชั้นหนึ่งเข้ามา คลื่นชั้นนี้กวาดแหวนที่ลูโอฟูถือไว้ในฝ่ามือของเขาออกไป เมื่อเห็นสถานการณ์นี้โรฟอจึงทุบมือของเขาและร้องไห้อย่างบ้าคลั่ง ให้ตายเถอะแหวนของฉันหายไปแล้ว ให้ตายเถอะคุณใช้ทักษะนั้นไม่ได้เลยสักครั้ง มันก็แค่คลื่นธรรมดาธรรมดาโอเค แล้วเกิดอะไรขึ้นกับประสาทสัมผัสในการมองเห็น ดูเหมือนว่าสิ่งที่คล้ายกันจะเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว คินเฟงบ่นอีกครั้ง คุณไม่คิดว่าเขาจะนับขั้นตอนนี้แล้วเหรอ เขารีบเช็ดน้ำตาและแสร้งทำเป็นครุ่นคิด เดิมทีคินเฟงต้องการสาปแช่งแต่เขาต้านทานแรงกระตุ้นในใจอย่างรวดเร็วและถอนหายใจ เขาตบหน้าผากและรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนี้ความฉลาดของเขาอาจลดลงเช่นกัน ในที่สุดเมื่อโรฟอร์กำลังจะหยิบของชิ้นที่3ออกมา เรือก็ถึงฝั่งแล้ว เมื่อเห็นสีหน้าผิดหวังของลูโอฟูฉินเฟิงก็กำหมัดแน่นแต่หลังจากคิดว่าเขาเป็น NPC ภารกิจเขาก็ทำได้เพียงคลายหมัดเท่านั้น สิ่งที่เรากำลังมองหาอยู่บนเกาะแห่งนี้ แต่ฉันคิดว่ามันอาจเป็นอันตรายได้ โรฟอร์ซึ่งหมดยาแล้วมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังและยืนอยู่ด้านหลังฉินเฟิง คินเฟงแค่ขอให้โรฟติดตามเขาไว้และในขณะเดียวกันก็บอกเขาว่าตราบใดที่เขาไม่ยืนห่างเกินไป เขาก็ปกป้องโรฟได้เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องกังวลมากนัก ลูโอฟูได้ยินคำพูดของคินเฟงแต่ก็นึกถึงยาของเขาและพึมพำ ถ้ายาของฉันยังอยู่ที่นั่นฉันก็จะไม่กลัวสิ่งเหล่านี้ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะศัตรูเจ้าเล่ห์เกินไป ฉินเฟิงเพียงแค่หัวเราะเบาๆในขณะนี้เขาสูญเสียแรงจูงใจที่จะบ่นไปโดยสิ้นเชิง ตามโรฟแล้วเดินไปข้างหน้าต่อไป ทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นไฟออกมาจากดินตรงหน้าพวกเขา หลังจากที่ทั้งสองจ้องมองกันไม่กี่วินาที เปลวไฟก็สลายไปอย่างรวดเร็ว โชคดีที่คินเฟงตอบสนองได้ทันเวลาและปล่อยโล่ที่สร้างขึ้นจากพลังงานดาบ โล่พลังงานดาบสามารถต้านทานเปลวไฟได้สำเร็จ แต่โรฟอร์ไม่โชคดีนักหลังจากถอยหลังไป2-3 ก้าวเขาก็เท้าแพลงโดยไม่ได้ตั้งใจและล้มลงกับพื้น คินเฟงเหลือบมองลูโอฟูด้วยความรังเกียจ ฉันมักจะรู้สึกว่าความยากของงานนี้ถูกยกขึ้นโดยคุณ ไม่ต้องห่วงฉันสบายดี มันเป็นแค่อาการบาดเจ็บเล็กน้อย โรฟ กัดฟันและลุกขึ้นยืนด้วยการสนับสนุน ชินเฟิงยังถอนหายใจด้วยความโล่งอก หลี่สบายดี เมื่อเขาเห็นว่าลั่วฟู่ไม่มีอะไรทำ อย่างไรก็ตามขณะที่เขาหันกลับไปเพื่อจัดการกับคนที่จุดไฟในระยะไกล กระดูกหักอย่างกระทันหันทำให้หนังศีรษะของเขาชา แต่ลูโอฟูยืนอยู่ตรงหน้าคินเฟงอย่างมั่นคงยิ่งขึ้นและบอกว่าเขาจะช่วยเขาต้านทานพลังของคู่ต่อสู้ จากนั้นโรฟอร์ก็ถูกแสงพุ่งชนและร่างของเขาก็ปลิวออกไปทันที ทำลายต้นไม้หลายต้นในระยะไกล คินเฟงไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอยู่ครู่หนึ่ง หายใจเข้าลึกๆและรีบไปหาซันอย่างช้าๆ หลังจากการต่อสู้คินเฟงก็เอาชนะสัตว์ประหลาดที่ซ่อนอยู่เพื่อเปิดเผยมัน สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่มีหนามแหลมปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา แต่ฉินเฟิงแค่เยาะเย้ยเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้และไม่ได้สนใจเขา บทที่ 526 คุณถูกศัตรูส่งมาเหรอ ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็กลายเป็นเส้นสีดำและพุ่งเข้าหาคินเช่าคินเฟง ในเวลานี้ฉินเฟิงหลบการโจมตีของสัตว์ประหลาดได้อย่างง่ายดาย และเมื่อเขาเห็นเขาแกว่งอุ้งเท้ามาที่เขา เขาก็เพียงหลบไปด้านข้างเท่านั้น เงาสีดำสองสามเงาเล็ดลอดผ่านด้านข้างของคินเฟงกระโจนลงบนพื้นและจับรอยแตกหอลายจุดบนพื้นในทันที เขามองดูโรฟอีกครั้งด้วยความกังวลและโล่งใจเมื่อพบว่าคนหลังซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหิน ลึกๆในใจของคินเฟงเขาไม่ได้คาดหวังว่าโรฟจะช่วยเขาต่อสู้แต่หวังว่าเขาจะปลอดภัยในขณะนั้นเท่านั้น ท้ายที่สุดถ้าผู้ชายคนนั้นหายไปฉันไม่รู้จะมองหาของที่ไหนหลังจากที่ฉันเขียนมันลงไป แน่นอนว่ามีแนวโน้มว่างานจะจบลงโดยตรง ฟ้าร้องและฟ้าผ่าเริ่มรวมตัวกันในท้องฟ้าอันห่างไกล และเมฆดำหนาทึบก็กระจายไปทั่วบริเวณโดยรอบ พร้อมกับลำแสงสายฟ้าที่ตกลงมาจากท้องฟ้า หลุมขนาดใหญ่ก็ถูกแยกออกจากพื้นทันทีหลังจากนั้น ฉินเฟิงมองดูและพบชายคนหนึ่งที่ปกคลุมไปด้วยเปลวไฟกำลังเดินมาหาเขา ฝนตกให้ลมพัดมาตกใส่เขา แต่เปลวไฟสีฟ้าบนร่างกายของเขาไม่ได้ดับเพราะเหตุนี้ ฉินเฟิงยังมองดูเขาด้วยความกังวล เมื่อเห็นมีดสั้นสองเล่มกลายเป็นมือของเขา เขาก็ปรับจิตใจให้ตรงทันที ชายคนนั้นรีบวิ่งไปข้างหน้าด้วยเท้าของเขาบนพื้น ฉินเฟิงเห็นแสงดาบแอลวบหนึ่งอยู่ข้างๆเขาและทันใดนั้นรอยแตกก็ปรากฏขึ้นที่แขนของเขา เขามองไปที่คุณค่าชีวิตอีกครั้ง และพบว่าแม้ว่ามูลค่าชีวิตจะคงที่ แต่ก็ยังมี buff อีก3อย่างบนร่างกายของเขา ฉีกขาด ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมาย 25% ลดความเร็วในการฟื้นฟูเลือดของเป้าหมาย 85% และลดผลการรักษาของเป้าหมาย 15% Chaos ลดคุณค่าทางจิตวิญญาณของเป้าหมาย 30 แต้มลดพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย 25% และลดพลังป้องกันของเป้าหมาย 15% กระหายเลือด ทุกครั้งที่คุณโจมตีเป้าหมายจะมีโอกาสฟื้นฟูพลังชีวิต 15% และเอฟเฟกต์คงอยู่เป็นเวลา 6 นาที แม้ว่าจะมี buff เพียง 3 buff แต่ฉินเฟิงก็มีลางสังหรณ์ที่เป็นลางร้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเห็นอันสุดท้าย เขาก็ตกตะลึงไปแล้ว โดยไม่คาดคิดสัตว์ประหลาดตัวนี้มีทักษะดูดเลือดจริงๆ เมื่อเห็นสถานการณ์นี้เขาทำได้เพียงหยิบยาออกจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขาอย่างรวดเร็ว และพยายามฟื้นฟูสถานะของเขา ในเวลานี้โรฟอร์สะดุดและคลานไป ฉินเฟิงเหลือบมองเขาแล้วถามเขาว่าเขาต้องการทำอะไร ในเวลานี้ลูโอฟูรู้สึกสับสนเล็กน้อยหลังจากมองไปที่คินเฟงแล้วเทียนเจี้ยนก็เหวี่ยงดาบของเขาและฟันโดยตรง คินเฟงทำได้แค่ถอยกลับไปเท่านั้น โรฟตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติหลังจากฟันดาบของเขา และเขาก็กลับมามีสติสัมปชัญญะอีกครั้งและต้องการจัดการกับสัตว์ประหลาดของฉัน แต่ในขณะนี้สัตว์ประหลาดคำรามอีกครั้ง ขาของลูโอฟูตื่นตระหนกทันทีและมี buff สองอันที่เหมือนกับคินเฟงทุกประการปรากฏบนร่างกายของเขา ในเวลานี้โรฟหมดสติไปแล้วด้วยความกลัว สัตว์ประหลาดกำลังจะตบเขาจนตาย ในความเป็นจริงลึกลงไปในหัวใจของคินเฟงเขาเต็มใจที่จะดูแต่หลังจากคิดถึงเรื่องนี้แล้ว เขาก็รีบเร่งไปทำภารกิจนี้อย่างรวดเร็ว เขาวางดาบลงบนกรงเล็บของสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดคำรามอีกครั้งแต่เหวี่ยงอุ้งเท้าอีกข้างของมัน แต่คินเฟงเตะลูโอฟูที่ท้องและผลักเขาออกไป โรฟอยังคงแสร้งทำเป็นเวียนหัวแต่เมื่อรู้สึกเจ็บปวดเขาจึงรีบลุกขึ้นและซ่อนตัวกลับไปที่หน้าร้านหินก่อนหน้านี้ ผู้ชายคนนี้มาที่นี่เพื่อความสนุกสนานใช่ไหม คินเฟงมองไปที่ลูโอฟูโดยไม่พูดอะไร แต่ไม่นานก็กลับมามีสติสัมปชัญญะและต่อสู้กับสัตว์ประหลาดต่อไป ในที่สุดก็มีการต่อสู้ที่ดุเดือดอีกครั้ง และสัตว์ประหลาดก็ยังคงล้มลง แต่ลางสังหรณ์อันเป็นลางร้ายก็ปรากฏแก่เขาอีกครั้ง คินเฟงยังสังเกตเห็นว่าเขาติดเชื้อจาก buff ที่เรียกว่า Spiritual Gaze และเขาได้ลองมันมาก่อนแล้วพบว่าไม่มีทางที่จะเคลียร์ buff นี้ได้ แต่โชคดีที่ buff นี้ลดความแข็งแกร่งของคินเฟงเท่านั้นดังนั้นมันจะไม่ส่งผลกระทบกับเขามากนัก โรฟซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินและลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ยังคงคลานออกมาอย่างช้าๆ เขามองไปรอบๆอย่างเป็นกังวลและถามคินเฟงด้วยเสียงต่ำมากว่าเขาเคลียร์ monster ได้แล้วหรือไม่ ชินเฟิงหาวอย่างเหน็ดเหนื่อยและชี้ไปที่เศษซากที่อยู่บนพื้น ขณะที่โรฟอร์กำลังดูอยู่เขาก็เก็บอุปกรณ์และวัสดุทั้งหมดที่เปิดเผยอยู่บนพื้นออกไป สัตว์ประหลาดตัวนี้ยังคงทรงพลังมาก และระเบิดวัสดุหลายอย่างที่ใช้สร้างอาวุธในตำนาน โรฟอร์พูดด้วยความกลัวที่ยังคงอยู่ รีบไปหามันกันเถอะบางทีอาจจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ ชินเฟิงพยักหน้าและเริ่มเดินไปที่ก้อนหินพร้อมกับโรฟ ทั้งสองยืนอยู่หน้าหิน แต่มีรอยมากมายบนหินตรงหน้าเขา โรฟอร์บอกว่าเขาอ่านเครื่องหมายไม่ได้ ชินเฟิงคิดอยู่ครู่หนึ่งและเปิดการแปลของระบบโดยตรง อย่างไรก็ตามฉันได้รับข้อความแจ้งจากระบบว่าการแปลแบบธรรมดาไม่สามารถแปลคำเหล่านี้ได้ และต้องผ่านเนื้อหาพิเศษบางอย่าง และวัสดุพิเศษเหล่านั้นก็อยู่ใกล้ๆ ชินเฟิงยังวางแผนที่จะดูใกล้ๆ และหลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุที่เขาต้องการแล้ว เขาก็เริ่มมองหาพวกมันด้วย ในที่สุดเขาก็พบกระดานชนวนที่ดูแปลกตาสำหรับวัสดุที่เขาต้องการ ชินเฟิงยังทุบกระดานชนวนให้เป็นผงโดยตรงตามที่ระบบเตือน บทที่ 527 มาถึงพระราชวังใต้ดินแล้วเหรอ เขาหันกลับไปหาหลัวฟูซึ่งเห็นชินเฟิงมาและถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันพบวัสดุที่คุณขอแล้ว ชินเฟิงหยิบสิ่งต่างๆออกมาในขณะที่เขาพูดเช่นนั้น ลูโอฟูหยิบของต่างๆในมือของคินเฟงช้าๆด้วยสายตาที่มีความสุขและถามคินเฟงอย่างรวดเร็วว่าจะทำอย่างไรต่อไป ชินเฟิงรู้สึกพูดไม่ออกมากหลังจากได้ยินสิ่งนี้ และพูดว่าคุณกำลังถามฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า โรฟอร์แสดงสีหน้ารับรู้อย่างกระทันหัน เขาตบฝ่ามือของเขาเบาๆและในขณะเดียวกันก็เดินไปหาชินเฟิงโดยไม่รู้ตัว และเขาก็หันหน้าไปมองคินเฟงอีกครั้งและขอให้เขาติดตามไป ฉินเฟิงทำได้เพียงตามหลังหลัวฟู่เท่านั้น และไม่นานก็เดินตามเขาไปที่ฝั่ง ฉันเห็นโรฟอร์ต่อยพื้นและจากนั้นก็มีรอยแตกขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนพื้น คินเฟงอยู่ด้านหลังโรฟโดยมองไปที่นิ้วของโรฟ ฉันเห็นทางเดินใต้ดินตรงหน้าฉัน ความอยากรู้อยากเห็นก็กระตุ้นขึ้นในหัวใจของคินเฟงและเขาก็เดินไปที่ทางเดินใต้ดินโดยไม่รู้ตัว หลังจากเดินมาโดยไม่ทราบระยะเขาก็หยุดจริงๆ แต่ลมก็ยังพัดเข้าหูของฉัน นอกจากนี้ยังทำให้หัวใจของเขาสั่นสะท้านมากยิ่งขึ้น ช่องว่างขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นอีกครั้งข้างหน้า คินเฟงก็เงียบไปสักพักแล้วขอให้โรฟบอกเขาว่าจะทำอย่างไรต่อไป ในทางตรงกันข้ามโรฟอยิ้มอย่างลึกลับและกล่าวต่อฉินเฟิง อย่ากังวลทุกอย่างอาจจะเรียบร้อยดี แต่คินเฟงยิ่งอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นและถามโรฟ แล้วเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้พวกเราไม่ไปจากที่นั่นตอนนี้เหรอ แต่เราไปทางนี้แทน หลัวฟูเห็นสิ่งที่ฉินเฟิงพูดและเงียบไปสักพักก่อนจะพูดว่า จริง ๆ แล้วถนนสายนี้อยู่ใกล้กว่าและประตูหินนั้นก็เปิดจากภายในสู่ภายนอกจริง ๆ หลังจากที่คินเฟงได้ยินเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจแล้ว หลังจากนั้นเขาก็เดินตามหลังโรฟอไปด้วย หลังจากห่างออกไปอีกระยะหนึ่งโรฟก็หยุดกระทันหัน ในเวลานี้ลูโอฟูรู้สึกถึงบรรยากาศที่อันตรายแอร์วบวับอยู่รอบตัวเขา และมองไปที่คินเฟงอีกครั้ง ฉินเฟิงจับอาวุธในมือของเขาอย่างแน่นหนา ช่วงเวลาต่อไปดูเหมือนจะเป็นการทดสอบการคาดเดาของเขา แน่นอนว่ามีชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาจากระยะไกล ผู้ชายคนนั้นถือแท่งเหล็กอยู่ในมือ และเขาสวมชุดเกราะต่อสู้ที่เก่ามาก จากระยะไกลชุดเกราะการต่อสู้ของเขาขาดรุ่งริ่งมากแล้ว คินเฟงเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นค่อยๆเดินไปหาสัตว์ประหลาด เขากำลังจะเข้าใกล้สัตว์ประหลาด แต่จู่ๆสัตว์ประหลาดก็ส่งเสียงคำรามออกมา เขารู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยเท่านั้น และเมื่อเขามองอีกครั้ง เขาพบว่ากรงเล็บของสัตว์ประหลาดกำลังผิวปากไปในทิศทางที่ใบหน้าของเขา คินเฟงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องล่าถอย แต่เขาก็ยังคงยกอาวุธขึ้นเพื่อต่อต้าน มีการปะทะกันของโลหะอีกครั้ง สัตว์ประหลาดถูกโจมตีกลับด้วยดาบของคินเฟง และฉินเฟิงก็ฉวยโอกาสนี้และปล่อยแสงดาบออกมาโดยตรง ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีสัตว์ประหลาดก็ล้มลงกับพื้น เขามองกลับไปที่โรฟอร์ ดูเหมือนว่าลูโอฟูจะฟื้นตัวจากอาการตกใจเมื่อมองไปที่คินเฟงด้วยสายตาที่ซับซ้อนและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ยังคงถามว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อสักครู่นี้ คินเฟงคิดอยู่พักหนึ่งและบอกว่าเขาฆ่าสัตว์ประหลาดเท่านั้น ลูโอฟูเข้าใจและนำคินเฟงไปข้างหน้าอีกครั้ง แต่ฉินเฟิงรู้สึกว่าร่างกายของเขาหนักมาก เขาดูสถานะของเขาอีกครั้งและพบว่ามี buff อีก2-3อย่างในแถบสถานะของเขา ความอับอาย ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมายลง 15% ลดพลังโจมตีของเป้าหมายลง 25% และลดพลังป้องกันของเป้าหมายลง 30% 0 ขอดอกไม้ ความช้า ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมายลง 15% บึง ลดพลังโจมตีของเป้าหมายลง 25% buff ทุกประเภทปะปนกันทำให้คินเฟงตื่นตระหนกไปชั่วขณะหนึ่ง แต่เขากลับมามีสติได้อย่างรวดเร็วและตัดสินใจออกจากที่นี่ก่อน โรฟยังได้รับผลกระทบจาก buff ในเวลานี้ และความเร็วของเขาก็ช้าลง คินเฟงอดไม่ได้ที่จะต้องการเตือนเขา แต่โรฟอร์ก็หันหัวของเขาและพูดกับฉินเฟิงอย่างช่วยไม่ได้ ฉันก็อยากจะรีบเหมือนกันแต่ฉันไม่มีกำลังอีกต่อไป หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็ถอนหายใจ 00 คินเฟงเร่งความเร็ว 10 นาทีต่อมาคินเฟงติดตามโรฟไปที่ห้องลับ แต่มีสวิตช์หินอยู่ในห้องลับโดยรอบ เมื่อเห็นสถานการณ์นี้เขาก็เงียบไปสักพักและค่อยๆเดินไปยังบริเวณที่มีสวิตช์หินหลายอัน และปล่อยมวลพลังงานออกมาโดยตรง ขณะที่เขาต่อยออกไปก้อนหินที่อยู่ตรงหน้าเขาก็สั่นสะเทือนเช่นกัน และรอยแตกก็เริ่มปรากฏขึ้น แต่ฉินเฟิงไม่มีความสุขเขาแค่เหวี่ยงดาบยาวอีกครั้ง เขาสังเกตเห็นว่าดาบของเขามีภูมิคุ้มกันต่อการตัดหินจริงๆ ลางสังหรณ์ที่เป็นลางร้ายเต็มหัวใจของเขาทันที สีหน้าของคินเฟงมีความซับซ้อนมากขึ้น โรฟยังถามคินเฟงว่าจะทำอย่างไรอีกครั้ง ทันใดนั้นก้อนหินที่อยู่ข้างหน้าก็ปล่อยลำแสงออกมา เมื่อเห็นสิ่งนี้ฉินเฟิงก็กวัดแกว่งดาบยาวของเขาเพื่อต้านทาน พลังงานดาบทั่วท้องฟ้าก่อตัวต่อหน้าคินเฟงจากนั้นจึงกระจายออกไปสร้างเกราะพลังงานดาบที่ใหญ่ขึ้น ลมพัดมาอีก เมื่อหันศีรษะไปมองอีกครั้งก็พบว่ามีบาดแผลที่แขนนอหอลายจุด ความเจ็บปวดยังเกิดขึ้นในสมองและเคลื่อนไปทั่วร่างกายด้วย ฉินเฟิงส่ายหัวเบาๆดวงตาของเขาชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม บทที่ 528 แม้แต่เจ้าก็ไม่รู้เหรอ แต่เขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะบอกโรฟอให้ระมัดระวังในทุกสิ่ง โรฟอไม่สามารถหัวเราะหรือร้องไห้ได้ และไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงหายใจไม่ออกจากหินที่อยู่ห่างไกล ราวกับสายฟ้าอยู่ในใจทั้งสองมองไปที่จุดที่เสียงนั้นมาจากไหน ลูโอฟูเพิ่งซ่อนตัวอยู่ด้านหลังคินเฟงและขอให้คนหลังไปที่สถานที่นั้นเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ หลังจากที่คินเฟงได้รับข่าวจากโรฟเขาก็ค่อยๆเดินไปยังพื้นที่เปิดโล่ง ในที่สุดเขาก็มาถึงข้างหิน แต่คราวนี้ฉินเฟิงยังสังเกตเห็นว่าถัดจากหินนั้นมีคน 837 ที่เสียชีวิตไปแล้วครึ่งหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีดาบติดอยู่ในใจของเขา และสีหน้าของเขาก็ยิ่งยากขึ้น เขาเอนหลังพิงหินแล้วก้มศีรษะ แต่เมื่อชายคนนั้นสังเกตเห็นคินเฟงและคนอื่นๆกำลังมาเขาก็เงยหน้าขึ้นมองดูพวกเขารู้สึกประหลาดใจมากที่คินเฟงและลูโอฟูสามารถมาที่นี่ได้ คินเฟงจึงถามเขาว่าคุณเป็นอะไรไป เมื่อเห็นคำพูดของคินเฟงชายคนนั้นก็ถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าคุณมีอะไรกินบ้างไหม โรฟเห็นคินเฟงและรู้สึกว่าควรมีอาหารอยู่ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา หลังจากคิดอยู่พักหนึ่งฉินเฟิงก็หยิบอาหารแห้งออกมาจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขาและมอบให้ชายคนนั้น ชายคนนั้นเคี้ยวอาหารแห้งที่คินเฟงมอบให้และสำลักอาหาร เขามองไปที่คินเฟงและคนอื่นๆกล่าวขอบคุณจากนั้นหายใจเข้าลึกๆและดึงดาบออกจากร่างกายของเขา เมื่อทั้งสองเห็นฉากนี้พวกเขาก็เย็นชา แต่แล้วพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าชายคนนั้นไม่มีเลือดออกเมื่อเขาดึงดาบออกมา ดังนั้นพวกเขาจึงเชื่อโดยไม่รู้ตัวว่าชายตรงหน้าพวกเขาไม่ใช่มนุษย์ แต่ปัญหาคือผู้ชายไม่ใช่มนุษย์ดังนั้นพวกเขาจึงไม่โจมตีพวกเขา ดังนั้นจึงสรุปได้คร่าวๆว่าเกนเกรนไม่ใช่สัตว์ประหลาด ชายคนนั้นยังสังเกตเห็นว่าคินเฟงและคนอื่นๆกำลังมองมาที่เขาแต่เขาแค่ถามพวกเขาอย่างสงสัยมากขึ้นว่าพวกเขากำลังมองอะไรอยู่ ฉินเฟิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามชายคนนั้นว่าทำไมคุณไม่ได้รับบาดเจ็บหลังจากดึงดาบออกมา เมื่อได้ยินสิ่งที่คินเฟงพูดชายคนนั้นก็ยิ้มและพูดว่าถ้าคุณเห็นตอนนี้ฉันไม่ใช่มนุษย์แล้วแต่ฉันก็จะไม่ทำร้ายคุณเช่นกัน ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาลูโอฟูก็เปลี่ยนทัศนคติของเขาต่อชายคนนั้นทันทีและยืนอยู่ข้างหลังคินเฟงทันที 10 นาทีต่อมา ฉันเกรงว่าฉันจะเข้าใจด้วยว่าเดิมทีชายคนนี้กำลังต่อสู้กับคนที่นี่ ต่อมาชายคนนั้นฆ่าเขาโดยตรงด้วยวิชาดาบแปลกๆและยังบอกชายคนนั้นด้วยว่าชีวิตจะเลวร้ายยิ่งกว่าความตายสำหรับผู้ชาย ในความเป็นจริงเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคนคนนั้นถึงพูดแบบนั้นแต่เขาไม่เข้าใจคำพูดของเขาจนกระทั่งเขาอยู่ในสภาพกึ่งตาย เขายังรู้สึกหดหู่ใจมากในเวลาเดียวกัน โดยพูดว่าฉันไม่ได้คาดหวังว่าผู้ชายคนนั้นจะวางแผนต่อต้านฉันจริงๆ แต่ตอนนี้ผู้ชายกลับไม่คิดเรื่องพวกนี้อีกต่อไป เพราะว่าคนนั้นตายไปแล้วหรือตายด้วยดาบแล้ว ดังนั้นในระดับหนึ่งฉันจึงถือเป็นการแก้แค้นได้ ชินเฟิงมองไปที่หลัวฟูที่อยู่ข้างๆเขาอีกครั้งและถามว่าหากเป็นกรณีนี้เราไม่กังวลเราต้องไปกันแล้ว เมื่อได้ยินสิ่งที่คินเฟงพูดชายคนนั้นก็ลุกขึ้นจากพื้นด้วยความตื่นเต้นมาก คินเฟงมองดูเขาอย่างกังวล ดูเหมือนว่าชายคนนั้นจะรู้ตัวว่าการเคลื่อนไหวของเขาดังไปหน่อย เขาจึงยิ้มเบี้ยวโบกมือแล้วพูดว่าฉันไม่ได้หมายถึงอะไรที่เป็นอันตราย แต่ฉันแค่อยากจะรู้ว่าคุณกำลังจะไปไหน ฉันคิดว่าจากประสบการณ์การเข้าพักของฉันที่นี่ มันน่าจะช่วยคุณได้บ้าง โรฟอร์ก็รู้สึกตื่นเต้นเช่นกันเมื่อได้ยินเช่นนั้น และพูดกับชายคนนั้นว่า ในกรณีนี้คุณรู้จักสมบัติที่นี่ไหมฉันได้ยินมาว่ามีสมบัติที่สวยงามมากในสถานที่แห่งนี้ และเรามาที่นี่เพื่อสิ่งนั้น เมื่อได้ยินสิ่งที่โรฟพูดชายคนนั้นก็ดูสับสนและถามว่าฉันอยู่ที่นี่มานานแล้วแต่ฉันไม่เห็นสมบัติที่คุณพูดถึงเลย โรฟอร์ยังกังวลเล็กน้อยและพูดว่าสมบัตินั้นอยู่ที่นี่จริงๆ มันควรจะอยู่ที่ไหนสักแห่ง เมื่อเห็นโรฟอร์เป็นแบบนี้ชายคนนั้นก็ส่ายหัวเล็กน้อยแล้วพูดว่าฉันขอโทษฉันไม่รู้เพราะฉันมาที่นี่มานานแล้วเพื่อรักษาท่าทางของอาการบาดเจ็บครั้งก่อนๆฉันก็เลยไม่รู้ว่าที่นี่ไม่มีใครนอกจากฉันอะไรอีก โรฟอร์เข้าใจแต่ในเวลานี้เขาก็รู้สึกหดหู่มากเช่นกัน เขารู้ว่าหากสิ่งนี้เกิดขึ้นเบาะแสก็จะถูกทำลายอีกครั้งและเขาจะต้องค้นหาอย่างไร้จุดหมายในสถานที่แห่งนี้ แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องค้นหาที่นี่นานแค่ไหน ชินเฟิงตบไหล่โรฟอร์เบาๆแทนโดยบอกเขาว่าอย่าเศร้าเกินไปและในขณะเดียวกันก็บอกว่าเขาจะไปกับเขาเป็นเวลา 0.5 วินาที บรรยากาศเริ่มหนักหน่วงอยู่พักหนึ่ง ลูโอฟูยังมองไปที่คินเฟงและทำได้แค่ดึงตัวเองเข้าด้วยกันเล็กน้อย โดยคิดว่าเขาจะต้องค้นหาต่อไป ทั้งสองเริ่มเดินจากไป ชายคนนั้นมองดูแอและทิ้งทั้งสองคนไป แต่เขาก็ไม่ได้ที่จะพูดกับพวกเขาว่า หากคุณต้องการความช่วยเหลือจากฉัน คุณสามารถมาหาฉันโดยตรงในเวลานั้นได้ ตราบใดที่ฉันสามารถทำได้ฉันจะทำอย่างแน่นอนช่วย แต่คินเฟงและลูโอฟูไปไกลแล้วและพวกเขาไม่ได้ยินเสียงของชายคนนั้น จริงสิ พวกที่ปล่อยข่าว โรรู้สึกหดหู่ใจมาก บทที่ 529 ไม่เจอกันนาน แต่ไม่มีอะไรทำ เวลาผ่านไปอีกช่วงหนึ่ง ในที่สุดคินเฟงและลูโอฟูก็มาถึงพื้นที่เปิดโล่งและหีบสมบัติมากมายก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขา แต่คินเฟงบอกตัวเองโดยตรงว่าในบรรดาหีบสมบัติที่อยู่ตรงหน้าเขา มีแนวโน้มมากกว่ามีเพียงอันเดียวเท่านั้นที่เป็นของจริง และที่เหลือทั้งหมดเป็นของปลอม แต่ถ้าจะเอาประกันปลอมก็กลัวจะเป็นอันตรายครับ คินเฟงบอกโรฟถึงความคิดของเขา โรฟอร์รู้สึกประหลาดใจมากยิ่งขึ้นเมื่อได้ยินสิ่งนี้ และเขาก็ไม่สามารถหัวเราะหรือร้องไห้ได้ และพูดว่า มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ แต่ตอนนี้เธอทำได้แค่จริงจังเท่านั้น บรรยากาศเริ่มอันตรายมากขึ้นในทันที และลูโอฟูก็รีบไปที่บริเวณใกล้เคียงของคินเฟงและถามเขาว่าจะทำอย่างไรต่อไป ความคิดของคินเฟงคือการขอให้ตัวเอง05ไปดูว่าสถาบันเหล่านั้นเป็นของปลอมหรือไม่ เพราะมูลค่าชีวิตของเขานั้นมากกว่ามูลค่าของโรฟมาก หากโรฟอร์ได้ลองโรฟอร์คงจะหายไปภายในไม่กี่นาที เขาต้องการสร้างเกราะป้องกันตัวเองทันทีจากจุดนี้ แต่เขาเห็นโล่สีขาวสว่างปรากฏอยู่ข้างๆคินเฟง และโล่ก็หมุนรอบคินเฟง และคินเฟงก็ค่อยๆเข้าใกล้หีบสมบัติตรงหน้าเขา เมื่อเขากำลังจะเปิดปืนบนถนนทันใดนั้นก็มีแสงสว่างจ้าพุ่งออกมาจากด้านหน้า ชินเฟิงได้รับบาดเจ็บจากแสงจ้าและเมื่อเขามองอีกครั้งเขาพบว่ามีหนังพิเศษบนร่างกายของเขา Holy Light Shock ลดความต้านทานเวทมนต์ของเป้าหมาย 20% ลดพลังโจมตีของเป้าหมาย 15% และทำให้ใช้ HP เพิ่มเติม 45% ของเป้าหมาย ในเวลานี้คินเฟงได้รับบาดเจ็บจาก buff และมีเพียง 55% ของชีวิตของเขาที่หายไปในทันที แต่เขาไม่ตื่นตระหนกและเพียงแค่เดินไปที่เดิมอีกครั้ง ชินเฟิงเหวี่ยงดาบในมือไปทางการ์ดหีบสมบัติใบหนึ่งทันที เขาตั้งใจที่จะเรียบร้อยกว่านี้เล็กน้อย แต่เมื่อเขาไปถึงหีบสมบัติใบที่สอง หีบสมบัติก็เปล่งแสงสีทองออกมาอีกครั้ง และแสงนี้ก็แรงกว่าเดิม ชินเฟิงต้องการเอาดาบคืนแต่มันก็สายเกินไป เมื่อดาบของเขาสัมผัสกับหีบสมบัติ ลำแสงก็พุ่งออกมาจากหีบสมบัติอีกครั้ง เช่นเดียวกับลำแสงก่อนหน้าทุกประการ คราวนี้คินเฟงเหลือพลังชีวิตเพียง 10%เท่านั้น แม้ว่าลูโอฟูในระยะไกลจะไม่รู้ว่าสุขภาพของคินเฟงมากแค่ไหนแต่เมื่อเห็นสีหน้าของฝ่ายหลัง เขาอยากจะเดาว่าคินเฟงรู้สึกหนักใจเล็กน้อย ชินเฟิงยังใช้เทคนิคการรักษาและหลังจากนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่าอนุภาคสีเขียวบางส่วนที่แสดงถึงการรักษาเริ่มปรากฏขึ้นรอบตัวเขา อนุภาคเหล่านั้นลอยเข้าสู่ร่างกาย ชินเฟิงฟื้นตัวกลับมามีสุขภาพสมบูรณ์ในทันที มองดูกล่องอื่นๆอีกครั้งและเดาว่าพลังของกล่องเหล่านั้นไม่ควรเพียงพอที่จะฆ่าเขาในทันที ยิ่งไปกว่านั้นยังมีผลเชิงบวกมากมายต่อเขาหนึ่งในนั้นคือการเกิดใหม่ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฟิงก็เริ่มเปิดกล่องสักพัก และทุกครั้งที่เขาเปิดกล่องลำแสงก็จะระเบิดออกมา แต่เมื่อเปิดกล่องสุดท้ายฉินเฟิงก็สังเกตเห็นมงกุฎปรากฏขึ้น เขาคิดว่ามงกุฎควรจะเป็นอะไรที่เหมือนกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ แต่เมื่อเขาหยิบมันออกมาเขาก็พบว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆ มงกุฎตอนนี้น่าจะเป็นเครื่องแต่งกายของนักเวท ซึ่งสามารถให้ผลดีมากมายแก่นักเวท นอกจากนี้เขายังตัดสินใจนำสิ่งนี้กลับไปที่ฐานและมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้คนที่เหลือตามทาง ชินเฟิงรู้สึกว่าถ้าเขาทำสิ่งนี้ สิ่งต่างๆควรจะเสร็จสิ้นแต่เมื่อเขาเห็นว่าหลัวฟูอยู่ที่เดิม เขาก็ไม่ได้ที่จะโทรหาเขาและถามว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อลูโอฟูได้ยินคำพูดของคินเฟงเขาก็หันหน้าไปมองเขาอย่างเย็นชาและลังเลที่จะพูด แน่นอนว่าฉินเฟิงสังเกตเห็นสีหน้าของเขา และถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันมักจะรู้สึกเสมอว่าสิ่งต่างๆมันไม่ง่ายอย่างนั้น โรฟอร์ขมวดคิ้วเล็กน้อยดูเป็นกังวลตามปกติเขากำหมัดของเขาเบาๆ ฉินเฟิงเริ่มอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น และถามโรฟอร์ว่าเกิดอะไรขึ้น โรฟอร์ไม่ตอบเขา ทันใดนั้นก็มีเสียงระเบิดอยู่ข้างหน้า เขามองโดยไม่รู้ตัวและพบคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณ ชายคนนั้นถือมีดแมเชเต้ไว้บนหลัง ด้วยแววตาเยาะเย้ย ฉินเฟิงตระหนักโดยไม่รู้ตัวว่าผู้มาเยี่ยมไม่ใจดี ในเวลานี้โรฟอยยืนอยู่ข้างบุคคลนั้นด้วยความเขินอาย คินเฟงนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เล็กน้อย ประกอบกับฉากปัจจุบันก็รู้สึกว่าเข้าใจได้นิดหน่อย เขาพูดด้วยสีหน้าเยาะเย้ยว่ามันเกิดขึ้นเช่นนี้ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ชายในชุดคลุมสีดำที่อยู่ห่างไกลก็กัดฟันและปล่อยเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว อย่างไรก็ตามฉินเฟิงแค่ยิ้มอย่างดูถูกด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามและพูดว่าเขาเป็นใครดังนั้นนี่เป็นเพียงคู่ต่อสู้ที่พ่ายแพ้ของฉัน ทำไมตอนนี้เขาเปลี่ยนอารมณ์แล้วและพร้อมที่จะต่อสู้อีกครั้ง ขณะที่เขาพูดเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันคงจะเป็นห่วงคุณนิดหน่อยแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันไม่จำเป็นเลย ชายคนนั้นพูดเช่นนั้นและแสงสีเขียวอ่อนก็เริ่มปรากฏขึ้นข้างหลังเขา ทันใดนั้นคินเฟงก็ตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ และเมื่อเขามองไปที่มงกุฎในมือ มันก็เริ่มเปล่งแสงออกมาในเวลานี้ ราวกับว่าเขาได้สะท้อนกับชายคนนั้น เมื่อรู้ว่ามันเป็นของอีกฝ่ายเขาจึงโยนมงกุฎต่อออกไปโดยไม่รู้ตัว แต่ฉินเฟิงสังเกตเห็นว่ามีรอยพิเศษบนร่างกายของเขาจากอากาศบางๆ หลังจากนั้นทันทีฉินเฟิงได้ยินเสียงลมพัดมาจากหูของเขาอย่างต่อเนื่อง เขาหันศีรษะไปดูอย่างหนักแต่เห็นร่างที่สูงกว่าปรากฏอยู่ตรงหน้าเขา